สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกๆวันนะครับ วันไหนที่ผมไม่ลงก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีผมก็ไม่ว่างไปครับ พระเก่าพระบ้านๆพระเดิมๆเลยครับ ผมมีรับประกันให้ด้วยนะครับ อาจจะมีราคานิดนึงแต่ คือจะชัดเจนครับ มีพุทธคุณแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นปู่ทวดเตารีดปี05ครับ พี่ดูกระแสโลหะดูเลยครับ ช่อด้านล่างครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ถ้าดูเป็นธรรมชาติครับ องค์นี้ขอ 5,500 ครับ อาจจะมีราคานิดนึงครับ แต่ของผมคือชัดเจนอยู่แล้วครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดิน พี่ดูเนื้อดินแร่มะขามนะครับ อาจจะไม่สวยหน่อยนะครับ แต่เนื้อดินอย่างนี้ ดูความเก่าอย่างนี้ครับ พระแขวนมีพุทธคุณแน่นอนครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาครับ เป็นของวัดพลับครับ พี่ดูเนื้อ ดูเนื้อดูความเก่าครับ ดูด้านหลังครับ เก่าแน่นอนครับอย่างนี้ องค์นี้ขอ 4,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มครับ แต่พี่ดูเนื้อครับ ดูรอยแตกครับ ดูรอยแตกข้างในก็เก่านะครับ เป็นเนื้อเก่ามากเลยนะครับ ถ้าคือข้างนอก เก่าแต่ข้างในใหม่ก็ มันก็ไม่ใช่อีกใช่ไหมครับ แต่นี่คือด้านในที่แตกก่อนคือเก่าแน่ครับ พิมพ์ลายคมชัดลึกครับ ด้านหลังครับ เนื้อออกสีเทาๆนะครับ องค์นี้ขอ 2,800 ครับ อาจจะมีราคานิดนึงนะครับ แต่คือมีพุทธคุณแน่นอนครับ ผมมีประกันให้ด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม หัวบานเย็นนะครับ พี่ดูพิมพ์คมชัดลึกครับ องค์จะเล็กหน่อยนะครับ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้ครับ เนื้อเก่ากึกเลยนะครับ พิมพ์อะไรก็คมชัดลึกครับ เป็นเนื้อออกเหลืองๆนะครับ องค์นี้ขอ 4,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อเมฆพัดปี 05ครับ ปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนี้เขาสร้าง 900 กว่าองค์นะครับ หายากนะครับ พี่ดูเนื้อเมฆพัดครับ ออกสีเทาๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นเมฆพัดใหม่มันจะสีดำๆ อันนี้ออกสีเทาๆแล้วนะครับ มาพร้อมเลี่ยมเงินครับ พี่ดูความเก่าครับ ลงรักปิดทองมาด้วย เลี่ยมเงินเก่าๆเลยครับ องค์นี้ให้สอบถามราคานะครับ โทรมาสอบถามราคาได้เลยนะครับ 0630800174 ครับ และมาพบกับองค์สุดท้ายครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ครับ แต่แท้1,000,000%อาจจะสึกหน่อยนะครับ ใช้มาสึกหน่อย เนื้อทองเหลืองอย่างนี้ไม่เก่าได้ครับ ช้ำสึกหน่อยนะครับ แต่ชัดเจนนะครับ ดูความเก่าครับ รอยตะไบอะไรเก่าๆครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ องค์นี้ขอ 6,500 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ มีพุทธคุณแน่นอนครับ ผมมีรับประกันให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ